เอาละครับพี่น้องครับหลังจากที่พาพี่น้องเบิงบักแตงโมแล้วที่นี่ผมก็สิลองลองซีมเบิงนะครับว่าบักแตงโมของบ้านตาอุดเพิ่นนี่ว่าสิเป็นจังไดสิแซ่บบ่นะครับอ้าวแม่ค้าครับผมสิขอซีมเบิงนะครับเด้อจักหน่วยหนึงเป็นจังไดว่ามันสิแซ่บบ่ครับเอามาเลยเลยครับแม่ค้าครับเอา
อะต้องมาแล้วบอก
เอาเลือกหน่วยใหญ่ๆเลยนะครับเรื่องนี้ละผมสิเลือกเองดอกว่าว่ามันสุกบ่เอามา อันหน่วยนี่สุกบ่ครับแม่ค้าสุกบ่หน่วยนี่
สุกจ้า
อ่านี่ละเอาหน่วยบักใหญ่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับว่ามันสีแดงว่าอ้าวลองเบิ่งเลยครับแม่ค้าพาเลยครับพาเลย เฮาสิลองกินเบิ่งนะครับพาแล้วก็เฮ็ดเป็นสิ่งน้อยๆก็ได้เด้อแม่ค้าเด้อ เฮ็ดคือบ้านเฮากินน่ะนะครับนี่แหละแม่ค้าเพิ่นเพิ่นสิพาให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นพามันสีแดงใจวายเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าโอ้ โอ้โห ซ้ำนี่ก็นี่ละเนื้อมันก็โอเคแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะไอเฮ็ดเป็นซีกแบบว่ากัดกินได้เลยนะให้ผมเนี่ยเด้อ โอ้ อ่ะโอ้ยตัวนี้แดงเลยตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้เอาอ่ะ เอาละพี่น้องอ่านี่แหละคุณผู้ชม โอ้ยเบิ่งหมักแตงโมครับพี่น้องครับดงหมักแตงโมเอาละผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า มันจะเป็นจังไดนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ หวานครับพี่น้องครับ อือหือ โอ้หวานดีครับ อือหือ โอ้หวานสุดยอดครับ อือหือ
กล่องไปกระแดงอยู่
มาพี่แม่ค้ามาพี่มายืนอยู่ข้างๆคนเนี้ยอย่าสิไปรีย่านนะว่านี่เอาสิถาม อ้าวสวัสดีครับ
เจ้า
แม่ค้าซื้อว่าจากไหนครับแม่ค้า
ไอ้แม่กวางจ้า
แม่กวางบ่ครับแผงบักแตงนี่ซื้อว่าแผงแตง
แม่กวางแตงโมค่ะ
แม่กวางแตงโมบ่
ค่ะ
ราคาส่งนี่ขายจังไดก็บอกคุณผู้ชมฟังเบิ่ง
ปัจจุบันนี่เจ็ดบาทค่ะ
โอโลบ่ครับ
ค่ะ
ขายเป็นโลโลละเจ็ดบาท
ค่ะ
<coughs> หมายความว่าพ่อค้าแม่ค้ามารับไปขายต่อนี่เนาะเขาก็
ค่ะ
ขายเป็นกิโลจักกิโลครับจังสิได้โลละเจ็ดบาท
ร้อยโลถึงค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปเนาะหนึ่งร้อยโลขึ้นไปนี่โลละเจ็ดบาท
ค่ะ
เอาไปขายต่อได้สบายเลยแม่ค้าปลูกเองบ่ครับบักแตงโม
ก็ค่ะรับซื้อเขามาคือกัน
โอ้รับซื้อจากชาวสวนมา
ค่ะ
มากระจายสินค้าบริเวณนี่เขาเอิ้นหมองอีหยังก็ครับหมองนี่ตลาด
ตลาดแตงโมตาอุดค่ะ
ตลาดแตงโมตาอุดมันตั้งอยู่บ้านตาอุดบ่ครับ
ค่ะ
บ้านตาอุดอำเภอขุขันธ์
ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษอยู่ริมถนนสายยี่สิบสี่เลยเนาะหาง่ายเนาะ
จ้า
เอาบอกเบอร์โทรคุณผู้ชมเนี่ยฮะเพิ่นอยากโทรมาหาสั่งแตงโมไปขายเอาเบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองสี่
หกสองสี่
เก้าศูนย์ห้าสอง
เก้าศูนย์ห้าสองอ่านั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือเบอร์โทรที่ที่สั่งบักแตงโมนะครับเอาสุดท้ายนี่นะครับคุณผู้ชมอยากบอกว่าหวานแล้วก็อร่อยนะครับแตงโมของเนี่ยแม่แตงยังก่อนครับ
แม่กวางแตงโม
เออแม่กวางแตงโมนะครับซื้อว่าแม่กวางแตงโมก็ผู้ใดอยากมากินอยากมาลองซิมอยู่นี่ก็มาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ